มาครับผมสวัสดีครับได้เวลาเที่ยงคืนครับผมสวัสดีปีใหม่ครับ
เอาเกิบไปเสีย
ไอ้ วังอันนี้เด้อพี่น้อง ถือเลขว่าวไว้ก็เลยไปซื้อตัวนี้มาครับนี่29,000แล้วก็ตัวนี้สามบังที่เด็ดเลยพี่น้อง
เอาเกิบเสีย
มาครับผมเดี๋ยวเจอลูกอีสานในต่างแดน ได้ที่เราพี่น้องเอ้ย เที่ยงคืนครับเขาเสียวบังหน่อยก่อนครับบังใหญ่ค่อยจุด ล่มเด้อพี่น้อง เมื่อนตัว เดี๋ยวพวกนี้เอาไปก่อน โอ้ยล่ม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 บังแรกครับบังแรก สร้างดีวะล่ะ สร้างที่ล่มเลย บังแรกครับผมเอาโชคเอาหมานครับ คอยร่ำรวยรวย Happy New Year ครับผมนั่นละ พี่เอามาไว้พี่เลยไว้พี่เลย นี่ครับสามบังของลูกอีสานในต่างแดนเลย เฮ้ยเทียละบังเทียละบังเจ็ด ต่างหมด บังที่สอง ให้โชคให้ลาบ บังที่สามให้มันรับรับรวยๆบานเนี่ย มาครับบังสาม วู้พอแพ้นะพี่น้องเอ้ย หมดแสนกว่าเหมือนกัน พี่ วันนี้พี่มาเล่นด้วยครับผมพี่ครับไอ้นี่เรามา ครับไอ้ครับไอ้นี่ครับผม มาเล่นอยู่บ้านครับมาขึ้นไปบ้านไอ้เราบังที่สี่ครับ เฮ้ย ฮะ ไปตั้งเจ็ดเดี๋ยว หยุดบังหน่อยพวกนี้คนเอาบังพวกนั้นไปทีหลัง โอ้ย โอ้ย โอ้ยังระเบิด ไป มาครับ จัดให้เลยครับ พอแพ้นาครับพอแพ้นาไปครับ จัดเต็มครับจัดเต็มครับ
ยาวไปยาวไป เอาเบิ้ลก็บอกเลย
อ๋อบอสเนี่ยบางพวกไงบางไอ้นี่
มันต้องไปเสียบของจะสัตว์มันยังบ่ปีไงมัน
บอ
มันเสียบต่ำไง หนาวเลย
อุ้ยหนาวเอามาจับให้นะ
โอ้ยคนจะถ่ายรูป
บอสิไปจุดนี่แหม
หนาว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 
หนาวแล้ว <laughs> เย็นจ่อยๆติด-10เด้อพี่น้อง-10หรือ11แล้วเที่ยงคืนนี่
หนาวมาก
หนาวจนสั่นครับมือสั่นอย่ามาเด้อ
นี่มันลมมันออกมันพัดออกไงมันไม่เป็นดอก ลมมันแรงไงมันเลยไม่สวย ถ้านิ่งๆอ่ะทำนิ่งๆอ่ะ
ออกมาออกมา
แล้ว
จีโน่มาแกะดิล่ะเอ้า ล้ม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 เบิ่งนะล้มล้ม ล้มแห้งล้มแห้งครับล้มแห้ง เอาบดแกะแกะแกะเอายังมาทันเหมือนเอาแกะนี่ เดี๋ยวแกะเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงไปเลย กดจุดกดจุด โอ้ยนี่ละบังไฟละมันนี่
ไม่แรง
บอสิจุดอยู่
ไม่นะแรง
แล้วพี่ต้องจุดเอาโชว์ชัยด้วย
พอแล้วรุ่นแล้ว
จุดครับ
ผมต้องแก๊กอีก
บอแกะ
แก๊กเดี๋ยวขอโทษเฮ้ยจังไหน
นี่พ่อจุด
โอ้ยหยังวะโอ้ย พี่โน่ส่องดูน้องหน่อย
ของไอ้เจ็ด น่ากลัวมากเลย
ยังวะเสียวบังไฟ
แล้วแบบไฟ ทีนั้นที่มันเป็นไฟเล็กถ้าไฟใหญ่มันตาย แค่สิแตกเนาะ
โอ้
เอาแกงที่นี่แกงตัวที่แบบนี้
บังไฟมันเจิดไปทั่วทีมทั่วแดน โน่จะไม่เสื้อป้าปีเหรอ โอ้อันนี้สวยยังเลย ฟังดีดี เอาผู้มาหมาล่ะเอาผู้ให้มาหมาหน่อยด้วยล่ะ ป้าปีผู้มาหมาอยู่ใส่ ป้าปีผู้มาหมาอยู่ใส่ ไม่ผู้อันนี้ที่เป็นอาจับอ่ะ เออเอามา ต้องจับเอาเหรอ จับบอก พี่โน่ระวังเด้อ
ไปจีโน่ โอ้เอา บางผู้ไอ้นี่จิโน่อยู่ไหนในปู เดี๋ยวไปมาด้วยนั่น นี่บอกบางผู้ป่ะนี่
มามันเป็นไฟสีเจ๊ไอ้เจ๊ต้องถ่ายรูปไอ้นั่นเอาถ่ายรูปให้ไอ้เจ๊นี่
บอก เอ๋อ
มันวางเป็นนอนเป็นไฟเลย
บ่จุดให้เจแน่นะ โอ้ย โอ้
เอามาถ่ายรูปไปถ่ายรูป
<laughs> ไม่รู้มือเอาวางไว้ก่อน เอาจิโน่
มานี่ก่อนให้พี่ให้แม่ทูน่ะไอ้แน่มา ไหนมาไฟ
โอ้นี่ไฟสีโอ้ย มาครับผมสวัสดีครับ
เอาถ่ายให้เอา
อะไรเอาจิโน่เนี่ยมาเห็น เมื่อสั่นเนี่ย เฮ้ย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 โอ้ยโอ้ยบ้า
มันไม่มา
มาจุดตรงไหน ก็กี่จุด ยังหรอกฮะ โอ้ย เอามันคือมา เฮ้ยเจ็ด มันคือมานี่
ความมัดแล้วนี่เจตลิน
มันแม่นถนวนบ่โบดนี่
ฮะ
มันแม่นถนวนบ่นี่ เอามันคือบ่เขา
เป่าดิล่ะเป่าเป่าเป่านี่เป่า อะไรอะไรกันจี้เขา จีโนนมันเด็กหน่อย
มันบ่มาจิโน่สิไม่เคยจุดบ่อยู่ไทย จิโน่บังสุดท้าย ไปโบดจุดก่อน โอ้ยลมลมลมครับลม เอ้ยอย่าไปทำ
ไปหาให้เด็กหน่อยเลยด้วยไอ้เจตลิน
ไปหาเจอเขาหน้าต่างเขาดิ เขาสิได้ โอ้ยอย่างเดียว
โอ้สุดยอดครับ
เอาบอสมันก็ไปเงี้ยเขา เดี๋ยวบังสุดท้ายเดี๋ยวเอาพีชาครับ ลมแห้ง ได้ที่เราไปจุดบังสุดท้าย ไปอีกแล้วไปอีกแพงพักก้นเขาอีกบานนี่ จำหางมันขึ้น จำหางมันขึ้น บอสเอาไปตั้งมองไม่อุ้ย ไปตั้งเพื่อนเขาสิว่าอุ้ย ออกเด้เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่น้องนั่นเองเอาดิ เอาบ้านมาก่อน
เอาจิโน่ไป เดี๋ยวฉากนู่นนู่น
เดี๋ยวก่อนซื้อไว้ก่อนซื้อไว้
เนี่ยแล้วยังอีก โอ้พี่โบ๊ทมีอะไร นี่ดีใจครับพี่น้องเพื่อนมาเล่นอยู่บ้านครับผม บ้านไปบ้าน บ้านครับ โอ้ยเย็นจนมันแข็งเหรอ แล้วต้องไทยพี่น้องเพิ่งลบแห้งพี่น้องเพิ่งเที่ยงนี่แหละครับ
เอ้ยเย็นอ่ะอ่ะอะไรอ่ะ
เอา
นี่ร้านนี้ได้แค่
อะไรจะคว้ากับเบิร์ดเป็นเสีย โอ้โห พี่น้อง
หรือยัง
อ๋อเดี๋ยวเราจะไปจุดนี่
เดี๋ยวเรามาเจอของมาก่อน
เดี๋ยวแล้วเลยเที่ยงคืนแล้วเนี่ย
เดี๋ยวมันไม่ได้นะ
โง่ให้จุดมันคือว่าเขาให้เวลาเลยครับพี่น้องอยู่นี่เหมือนว่าเขาสิคิดจุดตอนไหนก็ได้ครับเพราะว่าหมาตกใจ <laughs> อ๋อพี่โบอสมาอีกแล้ววานี่ <laughs> ต้องไปมาอีกแล้วอ๋อของพี่โบอสก่อนได้ เฮ้ยแกช่วย
โอ๊ย
พี่โบ๊ทนั่น
มานี่
ไม่เห็นน้อง
มานี่เกียร์
เออไปแกะซอยพี่โบ๊ทนะ
ไม่จุดน้ำหนักก่อนนะ
บอบางสุดท้าย
มองมีสุดท้ายหน่อยเจ้
บอหุ่นตัวใหญ่บางสุดท้าย ไปแกะช่วยพี่โบ๊ทไม่สิจับเลยบ่ เย็นเนาะ ไปแกะทนวนออกแล้วก็ไปวางไว้ตรงนู้น แกะไปอีก
จุดที่ต้องมาจุดนี่ให้จุดนี่อ๋อ อยู่บ้านนี้นี่
จะจุดเลยบ่
จุดเลยนี่มา
อ๋อจิโน่ไปจุดกับพี่โบ๊ท
จุดนี่มาแล้วนี่กลัวทำไม
เฮ้ยเอามานี่ไปพี่ถอดทนวนให้
แกท่านเดี๋ยวค่อย
ไอ้เจ้เตรียมแดนได้ก่อนมันจะอยู่แล้ว
บ่
มันมาอยู่
เออหยุดหลอกกูน่ะไม่ใช่หลอกกู
โอ้ รอจุดรถ จิโน่เอาไปตั้งเนี่ย
เมื่อว่า
มาที่ไหนจิโน่มาจุดเลย
อ๋อ มันเป๋เลยว่ามันเป๋เลย
นี่ บางขาไป นี่
โอ้ยยังไงนะแต่คุณบอกกันเนี่ย
จิโน่ไปจุดด้วยเอาไปให้พี่โบ๊ทที่หลังขึ้นไปตั้งอยู่หัน
มันต้องจุดอะไรกันนะ
เออ
เวลาแตกก็แตก
ไปเอาไปตั้งแล้วจุดกับพี่โบ๊ทนั่น
จุดอะไรกันเลย
โอ้มือแข็งพี่น้อง
ขี้เกียจ
<laughs> กำอะไรเลย <laughs> หนาว
แน่หรอวะ
เอ้ยจุดด้วยจิโน่จุดด้วย สิ่งใดว่าดอกบ่ดีก็ให้มันออกไปกับปีเก่าพี่น้อง ก็สิ่งใดดีๆก็ให้มันเข้ามา ปีใหม่ มาเร็วๆ พี่น้องจุดบังอันนี้ครั้งแรกเลยพี่น้องบ่เคยจุด เฮ้ย จอยังที่โน่จอเรียนหมดเดียว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
กลัวทำไมเลย
พี่โน่ยาน เทียนอันว่า
เอาไหนรถแข่งจีโน่จุดเหรอวะรถ
ยัง
ยังเหลืออีกอันหนึ่ง
เออเขามาจุดหน้าบ้าน
เอาไว้
มันได้วะล่ะ มันดับบ่
บอสมันติดนี่แม่ไฟตัวนี้นี่
โอ้ยมันคอย
นี่วะ
บ้างก่อน สิ่งไหนดีๆก็ให้เขามาปีนี้ครับผม ปีหันตัวไหนวันนี้ก็ทิ้งมันออกไป
แล้วเรื่องของน้องนะครับ
ทิ้งเขาไปพี่น้อง <laughs> ได้ที่นะ มีสนวนอยู่บ่ เพื่อบังแข้งจีโน่
ไปหาจับ
แล้วนี่ไปจุดมา
อันนี้เอาไว้เขาเล่นจุดเล่นจุดเล่นไปเก็บไว้
เอาไปให้จิโน่จุดบางไงนะ
เอานี่ที่โน่นบ้างนี่นี่ไม่เอาจับอันนี้ก่อนจับนี่จับ
จับถือทางวะล่ะ
เร่งอย่าไปใส่แม่เจะของในเร่งขึ้นไปผ่าคุณ
เรามาทาดูให้แน่
จับตรงๆเด้อ โอ้ ตรงๆเด้ออย่าไปยิงใส่บ้านคนข้างๆ
สู้เกียรติบ้านไหนทุกก็ยิงใส่บ้านนั้นนะจีโน่
<laughs> โอ้
โอ้
เด้อบังอันนี้
ใหญ่ไม่ใหญ่มองอยู่แหละ มองมามอง
เงินแล้วเอาให้จีโน่ไปจุดบังสุดท้ายนี่ลูก
เอาจิโน่มานี่
พุ่นบังพุ่น บังใหญ่พุ่น
ถ้าไม่ลมมันสวย
มาเอานี่พาไปจุดมา
ไป ไปกับพี่โบ๊ทนั่น
มันไม่แตกใส่หรอก
ไม่เป็นดอก
เดี๋ยวเร็วเขาจะหมดแล้วนั่น
เอา
โอ้กำลังแตกกำลังความหูศึกษาแห้งบังนี่
เงียบเลย
อย่าเร็ว
เงียบแล้วเงียบเลย
เออบังสุดท้ายของเรา
เงียบพร้อมกันเลย
สุดท้ายแฟนสวยโอ้มีอีกอยู่หุ่น โอ้ขึ้นไปล้ำดาบจวดจวด
ถ้าไม่ลมมันสวยเลยเนี่ย
นี่มันล่ม
เนาะ
เนี่ย
ลมโพดเลย โอ้แต่ว่าก็เย็นแห้งเลย
เย็นแล้วลบไหล
ลอง
ติดวะล่ะติดแล้ววิ่งออกมาเด้อ จดถือทางมาเดียว
อันนี้บังนี้เท่าไหร่กล่องเท่าไหร่
บอกนี่มัน40กว่าบอกเฮ้ยเท่าใด
148
148เออ กองพันคูณพันกองนี้ <laughs> ถึงเลขนี้ กองถึงเลขกองสุดท้าย
1 2 3 ไป
1 2 3 4 5
บ้านเรา
ฟังถึงเลขหนาถึงอีกเด้อ
นับเด้อเท่าไหร่บาท <laughs> นับเอาได้เลขนี่แหละ
นะลูก
เนี่ย
มาเบิ่งเด้อบ้านถึงเลขก็ดีบ้านถึงเลขก็ดี
บางสุดท้ายครับ
ฟังพื้นเรียบๆก่อน
เอาใหญ่หมดแล้วเหรอ
นะ ก็น่าเอามา แค่เอาพันคูณพันอีกนะ
กูฉี่คือบอกกูฉี่มาเบิ่งน้ำเนี้ยกูฉี่ไหม
สี่ต้องสตางค์แล้ว
ลูกใหญ่
โอ้ย ก็บอกเขาออกมาเบิ่งน้ำเนี่ย แนบสั่นงอกๆเลย จีโน่ไปเอากูฉี่มาหน่อย เอากูฉี่มาดูด้วยหน่อย มันหลอกมาเบิ่งน้ำเว้ย
สาธุ
ไหนแล้วมันจะหมดก่อนเอาหมดแล้ววะ
ว้าว
อ้าวเลี้ยงแล้วเลี้ยงแล้วแล้ว
หมด
อ้าว
เอา โอ้
เดี๋ยวขี้โมกไรวะเนี่ยขี้โมกเอาอะไรพี่น้องมันเย็น
โอ้ย โอ้ โอ้ยังเหลือ
แน่
ตึ้ง
เมื่อโอ้ยัง กูชี้มาแล้วเนี่ยใช่ล่ะ โอ้ยเบลน้องมาเบิ่งน้ำ
เอาลูกกันไปไหนล่ะ
เอาเมื่อทำ โอ้ยดับไฟตัวนั้นนั่นเนี่ยเด้อบุ
เดี๋ยวมาหรอ
<laughs>
แข่งรถจีโน่ไหนแข่งรถ
จีโน่ไหม นี่แข่งรถตรงมันเรียนอยู่นี่มันมีหล่อวะล่ะ มือแข็งหมดเลย ใส่ละรถคือบริยานเอ้า
โอ้ยน้องบอลมันบอลแลนมันแลนมาไทยมันสิแลนไปทางไห
จุด
เอาที่เราไปเจอกับพี่โบ๊ทเนี่ยไปหนันเอานั้นใส่
จุดให้มันหมด นะ
อันนั้นเป็นอะไร
แน่แน่แน่มันคือจังสัน โอ้ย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 โอ้โห บังมังกรบังมังกร
มังกร
บังมังกรแบบนั้น
ไอ้เย็นมีอีกเลยเห็นเหรียญไฟเย็นเนาะ
เออ
นี่ เหรียญไฟเย็นเนาะนี่
เรียนไปเย็น
นี่นะไอ้จิโน่
ไปเย็นเอาถัดจุดตะเกียบหนูเบิ้ง
เออนี่นี่เอียนี่
นี่ อันนี้อีหยังวะ
จุดที่ละ
อะไรน่ะมันไหม้ใต้กล่องแล้วนั่น
มันตรงนี้ สูต้องสูไหนมันจังไหนล่ะที่นี่
เออนี่แหละเขาจุดเออนั่นแหละจรวดจรวด
คือจังไหนวะ
เขาต้องจุดนี้เอาต้นนั้นขึ้นเออเออ
เอาตัวนี้ขึ้นบ่ แม่นบ่ได้
อุ้ยน้องออกมาน้องออกมาน้องทีแรก
เออมันต้องสีแดงมากุชิมาแล้ว
เอ้ยไปดูโอ้โหมันเย็นลูกไม่ต้องไปลูก อุ้ยหนูดูพูมาแม่อุ้มมา
โอเคครับผมเย็นมือแห้งแห้งจ้ำแบบนี้เลยจ้ำซาเลยครับเย็น โอ้ยมันล่มมันล่มมันล่มบินบ่ไปบินบ่ไป
ดูด้วยป้าปีดูด้วย
เฮ้ยโอ้ยสั่นงอกๆเลยมึงเย็น
หนาว
มึงเย็นสั่นงอกๆเลย
ออกมาแม่เดี๋ยวขี้มูกแตกไป
อุ้ยขี้โมกไหลเหรอ ยังมาจะคน
งั้นเรากูสีบยาน
หืมได้บังจิโน่โอ้สั่นสั่นหนาว
แต่สันหนาวสันหนาวหนาวแล้วลูกนะพี่จิโน่จุด
โอเคครับผมกับ
จิโน่ไว้เล่นพรุ่งนี้ก็ได้อันมันดังไม่แรงน่ะ
ปีใหม่นี่สวัสดีครับ ลำๆรวยๆเด้อพี่น้อง ตัวใดบ่ดีก็เถียงมันไป
อุ้ยตื่นเบิร์ดมาได้ไหน
นั่นกำลังความหัวซึ้งมันสะ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม
เจเงินแสนหนึ่ง ไอ้เจ
ฮะ
เป็นเงินแสนหนึ่ง
นี่แล้ว
แม่นบ่
เออ <laughs> โอเคครับผม
ลงโบจุด